อ่ะมา
หวัดดี
เอาเหยียบตีนอีกแล้ว
วันนี้นะครับอยู่กับผม ผมตามครับ
ผม RYU ครับ
วันนี้อยู่ในช่วง Q and A นะครับ อี พี แรกของช่อง STANDRYU ทีมงานครับตอบคำถามครับ ที่มาของชื่อพี่ RYU ครับผม
ที่มาของชื่อนะครับ เอ่อชื่อของผมตอนแรกมีชื่อว่าต้นน้ำต้นพวกตระกูลพืชเนี่ยแม่งชื่ออันนี้หมดเลยแต่ว่า
มายาลาบเลย
คุณ is a rapper แต่ปัจจุบันนี้ที่ใช้ชื่อ RYU เพราะว่าคุณอ่าคุณน้าตั้งให้นะครับว่า RYU ไม่มีเหตุผลอะไรเลยอยู่ดีก็ตั้งชื่อว่า RYU ซึ่งมันแปลว่ามังกรนั่นเองนะฮะ
อะไรวะ ปกตินอนท่าไหนครับ
อ่าปกตินอนตะแคงครับ
โอเคครับ อันนี้เดี๋ยวที่ชอบสิ่งที่ชอบ
สีที่ชอบอ่าสีน้ำเงิน
ขาว
เขาถาม RYU ไหมว่าเฮ้ย สีที่ชอบนะครับนั่นก็คือสีน้ำเงินแดงเหลืองแล้วก็เขียวสีที่เป็นแบบพวกอูโน่อย่างเงี้ยชอบฮะ
โอ้ยอ่าต่อไปครับทีมงาน
ขอขอถามขอถามก่อนได้ปะ
ใส่แล้ว ได้ได้
มึงมาทำไม
โอ้ย
มาทำไมเนี่ย
เอาคำถามมาดิเดี๋ยวเดี๋ยวถามให้ไงต่อไปต่อ
ตัวฮาตัวฮา
พี่มีแนวทางเลือกสายเรียนมปลายไหมคะ
ครับ
อ่าแนวทางการเรียนสายมปลายนะครับผมจบอ่าอังกฤษไทยสังคมซึ่งทุกวันนี้จบมาก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าสายอะไรมันจะมีสายศิลป์ภาษากับสายวิทย์คณิตไอ้สายเนี้ยแม่งอยู่แบบไม่รู้จะอยู่อันไหนแต่เรียกว่าสายศิลป์แล้วกัน
สายกีตาร์แล้วกันเนาะ
นะแต่แนะนำว่าถ้าเลือกให้เลือกดูที่คณะที่เราจะเข้าเรียนอะไรมากกว่าให้ดูที่มหาลัยก่อนแล้วค่อยมาเลือกสายการเรียนนะ
นี่สาระละหนึ่ง
นะฮะ เออก็มีเหมือนกันแนะนำให้เลือกดูมหาลัยก่อนว่าเราจะเข้ามหาลัยไหนคณะสาขาไหนแล้วมันจำเป็นต้องใช้ไหมถ้ามันจำเป็นก็เข้าแต่ถ้าไม่จำเป็นก็ตัดสินใจดูอีกทีแต่วิทย์คณิตมันก็จะค่อนข้างครอบคลุมคิดไงครับ
นี่เออผมเนี่ยอยู่ปีนี้ก็ขึ้นป ห้า ขึ้นป หก ปีหน้า
ขึ้นปห้าแล้วนะพี่นะปหกอะไรวะ
ก็คืออยู่สายการเรียนคณิตวิทย์กิฟเต็ดเนาะก็คือ
อ่า
เหมือนที่พี่ดิวพูดก็คือเรามองมหาลัยเป็นหลักว่าเราจะไปเข้าคณะอะไร
อ่า
แล้วเราเข้าไม่ตรงสายถ้าเกิดแบบเราเข้าไม่ตรงสายก็แบบเรียนไปทำไมวะแบบ
อ่ะเข้าอะไร
เข้าบ้าน
ไปไปแยกย้ายแยกย้ายเลย แยกย้าย ฝากด้วยนะครับว่าถ้าจะเข้าอะไรก็อยากให้ตัดสินใจแล้วก็ไม่ต้องจำเป็นต้องไม่อยากให้ตามใจพ่อแม่อยากให้ตามใจตัวเองมากกว่าว่าแบบเราอยากเรียนอะไรอย่างน้อยก็ไม่ได้เสียใจที่เลือกไปนั่นเอง
อ่า ใช่ ต่อไป
พี่ RYU สูงเท่าไหร่คะ
ร้อยหกสิบห้าแต่ไม่เกินร้อยเจ็ดสิบอยู่ประมาณช่วงเลนส์ประมาณเนี้ย
แล้วน้องตั้มล่ะคะ
เขาถาม RYU อ๋อถามผมเหรอเท่ากันเท่ากัน
เมื่อไหร่ลุงคนนั้นจะออกคะ
ลุงคนนั้นเหรอครับอีกนานอีกนานนะ
ลุงพล
iPhone iPhone เปิดตัวไปกี่รุ่นแล้วเขายังไม่ออกเลยฮะ
ตอนนี้สตาร์ทที่ ห้า เอส ลุงเขายังอยู่ฮะตอนนี้สิบสามนะฮะยังอยู่
ยังยังอยู่อยู่เลยฮะ
ยังอยู่ยังไม่ไปไหนเลยฮะ
คิดยังไงกับรัฐบาลชุดนี้คะ
อ่า
เวลารายการจะพอแหละ
I don't like it นะประมาณนี้พอ I don't like it
คนนั้น คิด ไม่ชอบ กัน
I don't like it แบบ
รีบๆเปลี่ยนรีบๆเปลี่ยน
รีวิวแฟนหน่อยค่ะ
ก็ที่บ้านใช้ฮาตาริเนาะก็ลมเย็นดีฮะปรับไปถึงเบอร์ห้า
กูว่าละ
ครับ
ถ้านกบินได้เพราะปีกทำไมปลาถึงบินไม่ได้ครับผม
เพราะปลามีขี้ปลามีปีกพาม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 
มามามาโอ้โหอะไรวะเนี่ย
พาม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 
เจอกู
เมื่อไหร่พี่ริวจะเลิกหลอกเด็กสักทีอะครับ
พี่ริวไม่มีปีกพาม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 
เรียนเป็นไงบ้างคะช่วงนี้
โอ้โหเรียนเอาเอาเอาเรากัน
คือก็ผมเรียนบางวิชาฮะเจาะจงเป็นวิชาจะตั้งใจเรียนบางวิชาที่ผมชอบหน้าครูไม่ใช่ครับตั้งใจเรียนแบบบางวิชาที่แบบจำเป็นจริงๆบางวิชาที่แบบไม่ไหวแล้วก็ไปพักครับไม่ต้องฝืนนะเรียนออนไลน์
อันนี้อันนี้เรียนแบบเอางานไปเทียบเกรดก็คือไม่จำเป็นต้องเข้าเรียนก็ได้แล้วก็เอางานที่ทำเนี่ยอย่างถ่ายคลิปเนี่ยก็ไปเทียบเป็นเกรดได้เพราะเรียนนิเทศมัน relate กันที่มหาลัยนะครับ
ขอนอนได้ปะ
คำถามนี้ดีคำถามนี้ดีมีชื่อที่เคยตั้งตั้งไว้ก่อนที่จะมาเป็น STANDRYU ไหมคะ
อ่าชื่อที่ตั้งไว้ก่อน STANDRYU มีซูเปอร์โปรดักชั่นเคยคิด แล้วก็มีอะไรวะ จี จี Creative เออแต่
โอ้ย
STANDRYU เนี่ยมันมีที่มาของชื่อก็มันเลยใช้มานานมากใช้ตั้งแต่ตอนป ห้า ป หกอ่ะแล้วใช้ยาวเลยในเฟซในเกมใน ไอ จี อะไรเงี้ยใช้ชื่อนี้หมดเลยเวลา
อืม
search ในเกมถ้าเจอ STANDRYU แสดงว่าเล่นเกมนั้นนั่นเองนะครับเพราะว่ามันเป็นชื่อแบบว่า basic
basic
basic เลยนะครับชื่อ STANDRYU บอกก่อนมีที่มานะเว้ยมันไม่ใช่แบบตั้งๆเฉยๆนะเว้ยสแตนริวเนี่ยมันมีที่มาเพราะว่าชอบมาเวลแล้วชอบสแตนลีย์ทีเนี้ย
อยาก อ๋อ
ก็เลยมาตั้ง STANDRYU แต่ที่จริงจะเขียนว่าสแตนแบบสแตนลีย์
อ่า
ตอนเด็กไม่เก่งอังกฤษกูเขียน stand แล้วก็ริวมันเลยแปลว่าริวยืนทีนี้นะฮะ ไม่ไม่เคยบอกใครบอกอะไรรู้สึกโง่มากแต่ทุกวันนี้มันเติมดิวแล้วก็เออก็สแต้นริวไปแล้วกัน
โอ ยอะไรวะเนี่ย
มีคำถามที่เกี่ยวกับพี่ริวนะครับพี่ริวสายตาสั้นกี่เซนครับผม
เซ็นด้วยไม่ถามไม่เซ็นหรอ
กี่เซนเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาถามอย่างนี้ดีกว่า
ไม่ใช่มันเดี๋ยวสายริวริวสายริวสายตาสั้นกี่เขาแค่กี่
อ๋อ สายตาสั้น สั้นแค่ข้างขวาข้างเดียว
อ๋อ
สั้นยี่สิบห้า
แล้ว
แต่มันไม่มีผลต่อค่าสายตานะเก็ตป่ะ สายตามึงสายตาสายตา
โหยี่ห้าวะ
สายตาสั้นก็ยี่สิบห้านะครับแล้วก็สายตาเอียงเนี่ยร้อยสิบแล้วก็ร้อยสิบเท่ากัน
อ๋อโอเคโอเคโอเคไปต่อไปต่อไปต่อ
ครับ
คำถามนี้ดีกับทุกคนนะฮะวิธีที่ทำให้หายเครียดครับผม
ทำไงให้หายเครียด
เปิดโทรศัพท์ฮะดู Netflix ครับผม
อ่า ผมก็ดู ดิสนีย์พลัสครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคไปต่อไปต่อ
อันนี้มีคำถามคอมเมนต์นะฮะ
ไอ้คอมเมนต์ว่า
พี่ริวโสดไหมคะ
อุ้ย
โสดครับโสดโสดครับโสด
จีบได้ไหมคะ
ได้ครับ
ต้องการอ่ะไอ้นี่ต้องการอ่ะ
แล้วคนข้างๆล่ะ
ก็ก็โสดครับ
เออ
แต่จีบไม่ได้นะคะ
อ้าว ก็ได้แต่แบบก็แล้วแต่คนอะนะ
ไม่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  ไม่มีใครเอา
ไป
โอ้โห แรงแรงแรง
เอานี้เอานี้อย่าใช้เอานี้ใช้เอานี้ใช้ใช้ใช้
มา
ยอดละ
ไม่ไม่เอาริวอ่านเองเลย
โอ้โห
เอาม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 า
คำถามนี้คือแบบอย่างสุดอะ
อันนี้นะ ระหว่างริวริวคิคิริวแล้วก็ริวจินโนะเคนโวคุเร่เนี่ยเมื่อไหร่คนนั้นจะลาออก
โอ้คำถาม
มันไม่เกี่ยวกับคำถาม
ริวกาวาเตกิโวคุเรา
เออไอ้ อยากใช้แบบ ตัดคอแม่งสักที
อะไรวะเนี่ยเอาไป
ไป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 
ชอบใครมากที่สุดในประเทศไทย
โอ้โห
ตอบไปก่อนสิตอบอะไรได้ก็ตอบไปก่อน
ชอบตัวเองครับ
ชอบตัวเอง
เบียตาย
ตอบเองชิบหาย
รักมากเลยครับตัวเองเนี่ยรักมาก
ฮะ
ชอบใครครับ
ชอบไปตั้มอ่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
ต่อไปต่อไป
นี่ไง
นี่ไงนี่ไง
อยากอยู่ในคลิปครับอย่าตัดออกครับตอบคำถามผมด้วยนะสวัสดีครับขึ้นได้หอม
มาเลยเดี๋ยวรัดฟิล์ม
อ๋อสวย
แล้วก็
ถ้าสรุปคำถามอยู่ไหนเนี่ย สวัสดีครับอยากตัดออกอะไรเนี่ย
ก็ถามไปแล้วนี่ไงขึ้นหน้ามันอยู่เนี่ย
อ๋อขึ้นหน้า
นี่ไงนี่ไงเรียนคณะอะไรคะอ่า
เอ้ยอันนี้ผมตอบไม่ได้นี่ตรง
ตอบเป็นสายการเรียนก็ได้อะ
อ๋อผมเรียน gifted ครับผม อันนี้วิทย์ครับ
ส่วน การบินไทยและคุณทองฟ้า อ่าส่วนผมครับเรียนคณะนิเทศศาสตร์ครับสาขาสร้างแบรนด์อินฟลูเอนเซอร์ครับมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับโอ้ย
มี โอ้ ย
อย่างเท่
โอ้ย โอ้โหเมื่อไหร่จะได้ไปออกช่องเจริวอีก
มั่วออกจากบ้านให้ได้ก่อน ออกไปซื้อของที่ตลาดปุ๊บมึงจะได้มาบ้านเจริว แค่เลย
นะฮะขึ้นภาพเก่าๆที่ฟาริดาเคยมาออกช่องเราฮะ
ขึ้นภาพต่อ
อยากถามอะไรไหมหลังกล้อง
เออถามอะไรก็ได้อ่ะถามอะไรก็ได้มึงถามแล้วเดี๋ยวกูตอบหมดเลย
อ่า
มา
นี่ว่าถามกับทีมงานนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ดูคลิป
เออถามจริงไง
vlog ที่พี่ริวไปฉีดวัคซีนนะครับ อธิบายถึงผลกระทบของมันจากการฉีดนะครับผม
วิชาการ
โอ๊ย เอฟเฟกต์ จริง
เอฟเป็นแฟน
มันคือเอฟเฟกต์คือท้องเสียมีไข้
เออ
เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวแต่เข็มแรกมันจะไม่เป็นไรมากอย่าไปไว้ใจมันเพราะเข็มสองมันจะระบมไปทั้งตัวเลย
โห
ยังไม่โดนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปโดนแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องดื่มน้ำรอแนะนำให้ดื่มน้ำเยอะๆนะนะเออดื่มก่อนสามวันแล้วก็ดื่มหลังจากฉีดแล้วเนี่ยอีกสามวัน
อ่ะ ได้ครับ
มันจะสบาย
อุ้ย
นะหลับสบายเข้าโรงเลยเลย
<laughs> ไม่ได้ช็อตนี้ไม่ได้
อะไรวะเนี่ย
เอามีคำถามไหมฮะ
ตาย
อยากไปอยู่ประเทศอะไรมากที่สุด
ประเทศอะไรครับ
ผมอยากไปอยู่ประเทศอยากอยู่เกาหลีครับ
เพราะอะไรคะ
อ่ะเรื่องของกู
เอา
เฮ้ย
เอา เอา ประเทศที่อยากไปอยู่ใช่ป่ะอเมริกา
เฮ้ย
ไปอเมริกา
แต่แต่เจาะจงไปนะนิวยอร์กนี่มันมันเป็นเมืองที่แบบเออถ่ายรูปสวยจริงแล้วก็
เฮ้ย
อืม
งานศิลปะแม่งเยอะมากแม่งแบบตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เรามากเลยแต่ค่าครองชีพแม่งสูง
โอ้ ของเขาดีของ
กะเพราจานเราจานสามสิบแม่งไปนู่นสามร้อยแม่งแบบ
ก็แรกมาแบบค่าตัวเราเราแบบเราก็สูงขึ้นด้วยไง
อ่า
อ่าคำถามมีไหมครับ
มีอะไรไหมฮะ
เอาแบบอะไรก็ได้พี่ๆเอาจัดมาเลยอะ
นึกไม่ออกใช่ไหมมานั่งเดี๋ยวถามเองมา
เฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ย
เออเปลี่ยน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 
มานั่งเลยถามเอง
A few moments later.
ต่อไปนะครับเป็นช่วงคำถามเอ่อเจ้าของช่องถามทีมงานนะครับ
มามา
อธิบายก่อนนะ
ทีมงานพร้อม
คนเสื้อขาวนี่คือปอนนะฮะ
สวัสดีครับ
เป็นเป็นตำแหน่งอะไรในช่องเราวะ เด็กยกของ
เป็นไรวะ
เด็กยกของนะ
โอ้โห แรงมาก
ส่วนส่วนของขวานี่นะ
ตัวขวา
เพื่อนโทรตามเด็กยกของอีกทีหนึ่ง
ดีว่ะเฮีย
โอ้ยจะร้อง
เล่นได้
ถามคำถามแรกครับ
ครับ
ครับผม
นัดสี่โมงมาถ่ายทำไมมาเกือบห้าโมงกันครับ
ก็คือผมผมก็ติดงานนะครับผมต้องแบบทำงานให้แม่อยู่ติดต่อวิดีโอให้แม่อยู่ครับแล้วก็มีเล่นเกมกับเพื่อนนิดหน่อย
โห งานอะไรครับ โอ้โหนิดหน่อยนี่กีตาร์
สองตา
สองตานี่เกมอะไรครับ
บอลลูแลนครับ
ก่อน ของตาพานโลซะด้วย อันนี้
ทำอะไร
ทำงานครับเพื่อนไม่ใช่เพื่อนนี่เรา present โครงงานของครูก็คือต้องอยู่ยาวถึงแบบสี่ห้าโมงเลย
อ่า อ่า เสื้อดำเข้ากล้องด้วยเลย อ่า ไม่เอา
ต้องมา
ไม่เอาใช่ไหมงั้นเอาไมค์มาหลังกล้อง
โอ๊ยโอ๊ยไม่เอา
เอามาเร็ว
ทำไมมาช้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันตัดมา
เพราะว่ากูตื่นสี่โมงครึ่ง
จบเลยเฮียตื่นสี่โมงครึ่งจบเลย จบเลย เอาไมค์คืนเลย
เร็วมันนั่งเร็ว
เอาไมค์คืนเลย จบเลย
ก็อย่าลืมกดติดตามนะฮะช่องคุณภาพอันดับหนึ่งของประเทศในอนาคตนะฮะช่อง STANDRYU นะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าคลิปใหม่มาก็ทุกวันเลย
โอ้โห อย่าพูดอย่างนั้นดิ มันตัดไม่ทันนะดิ บ้าเราจะไปรับปากเขาไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ
ปิดใหม่แล้วกันนะปิดใหม่แล้วกันนะ สุดท้ายนะครับก็อย่าลืมไปติดตามช่องคุณภาพนะครับอย่าง STANDRYU นะจ๊ะถ้าเกิดมีอะไรก็ไปคอมเมนต์กันด้านล่างนะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ
สำหรับ Q&A ครั้งต่อไปนะครับ พิมพ์เมนไว้ใต้ YouTube ได้เลยหรือไม่ไม่ก็ไปรอ
เมนไปเลย
IG Story เล่นนะฮะ เดี๋ยวจะมีอีกนะฮะ
เออ
รอบหน้าจะถามสี่คนเลย
อุ้ย
อุ้ย
เอาจริงวันนี้เลยได้เหรอ
ไม่เป็นไร ไปจบคลิปแล้ว ไป ขึ้นเครดิต ขึ้นเครดิต ไม่ต้องหยุดอัด ขึ้นเครดิตตอนนี้แหละ ไป เนี่ยนั่งคุยแบบนั่งคุยแบบ
Out in the west, a beautiful sunrise over the hills. Outside of town, and we ride along and smile at each other, knowing the world will keep spinning around. Oh, all these years, at last I found you, my sweet señorita.